เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมารีวิวกันสักนิดนึงเนาะนะครับสำหรับตัวม่วงตัวใหม่นะครับของสามก๊กนั่นก็คือจูลงนั่นเองนะครับ กว่าผมจะได้มารีวิวเนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับเปิดไม่ออกทุกคน <laughs> เปิดมานานไม่ออกสักทีนะฮะแล้วก็ตอนนี้เป็น ซี หก แล้วนะครับก็เลยอยากมารีวิวนะครับถามว่ามันต้องเป็น ซี หก ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะในเรื่องของการข้ามขีดจำกัดนะครับ คือถ้าเป็นในเรื่องของ ซี สอง นะ ซี สอง เนี่ยจะเพิ่มเพิ่มนะครับ เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่จุดห้า นะครับผมเนาะแล้วก็อัพ skill เนี่ยก็จะได้นะครับเพิ่มต้านด้วยเนาะ แล้วก็อัพ ซี สี่ เพิ่ม cri นะครับแล้วก็ ซี หก เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ นี่ครับ คุ้มกันนะมีคุ้มกันมี damage ที่แรงขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยอัพหกไปเลยเนาะนะครับ ตัวม่วงทุกตัวผมถ้าตัวไหนที่ผมเริ่มใช้นะผมอยากจะอัพให้มันสุดเป็น สี่สิบสอง เลยนะผมรู้สึกว่ามันสวยดีเวลาที่เราเข้ามาดู ไอ ดี เราเราก็เจอนะครับตัวละครเนาะนะครับ สุดเท่ของเราเนี่ยคือมันเป็นดาวส้มแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของนะฮะ skill ของจูลงกันเนาะนะครับว่าทำอะไรได้บ้างแล้วก็ นะปั้นไปใช้ขนาดไหนเนาะนะครับจูลงนะฮะอันนี้เป็นเรียกว่าวีรบุรุษสามก๊กนะครับถ้าหนึ่งเนี่ยเป็นการตีนะฮะแล้วก็สร้าง damage นะครับก็อัพเต็มเนี่ย damage แรงขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ skill ที่ skill ล่างนะ skill ล่างนะนี่ตีธรรมดานี่ skill ล่างนะครับเป็นหอกหอกสวรรค์นะครับ เป็นการตีนะครับหนึ่งครั้งสร้างความเสียหายเท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพนะครับ เลือดไหลนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสาม turn นะครับแล้วก็มีความเสียหายทะลุทะลวงด้วยนะครับอัพ skill เนี่ยเพิ่มเป็นสามร้อยสี่สิบจากสองร้อยแปดสิบห้าแนะนำให้อัพนะครับจะได้แรงขึ้น skill บนนะครับหอกพายุหมุนเนาะเป็นเลือดไหลเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคุ้มกันนะครับ ความเสียกายภาพด้วยนะครับผมก็เรียกว่าแจ่มมากๆเนาะอัพ skill นะครับเลือดไหลปรับเป็นแปดสิบห้าแล้วก็ damage เนี่ยนะครับหนึ่งครั้งเท่ากับเก้าสิบของพลังโจมตีเลือดไหลเนาะนะฮะ passive ครับผม passive เนี่ยจะมีคุ้มกันตาบอดกับเพิ่มต้านนะครับเนาะ ก็ คุ้มกันตาบอดสอง turn นะครับแล้วก็เมื่อโจมตีพื้นฐานนะครับทำงานหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็มีต้านผลต้านผลเนี่ยผมไม่ได้อัพนะครับอ่า ซี สอง เนี่ยนะครับก็จะเพิ่มโล่ป้องกันเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทเมื่อ skill ของตัวทำงานหนึ่งครั้งแล้วก็ ซี หก นะครับเมื่อ ตนเองนะครับถูกเป้าหมายโจมตีจะลด cooldown แปดวิเป็นตัวที่ดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันครับผมอ่ะ skill หนึ่งนะครับโป๊ะนะเป็นการ เอานะฮะเรียกว่าอันนี้หอกวะหอกหรือทวนเออไปจิ้มประมาณแบบนั้นเนาะ เนี่ยตอนนี้คือเป็นหอกอ่ะหอกทุกคน ก็เขียนอยู่แล้วเป็นหอกนะฮะนี่นะครับ skill ล่างนะครับส่วน skill บนนะครับ skill บนก็จะแบบแอนิเมชันเยอะหน่อยควงแบบนี้ฮะโอ้โหทุกคน โคตรเท่ฮะอืม น้องเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้างนะครับสำหรับจูล่งเนาะจูล่งเนี่ยเอาไปลงหอนะครับในส่วนของ หอใต้ดินได้นะครับเดี๋ยวชั้นไหนที่ต้องใช้เนี่ยผมอัดคลิปมาให้ดูแยกเนาะ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็ไปลง dungeon นะครับ ในส่วนของธาตุมืดลงไวมากๆเนาะ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับก็ใส่เป็นในส่วนของดาบไฮด้านะเพราะว่าไปตีบอสนั่นเองนะครับไอ้บอสเห็ดเนี่ยถือว่าเป็นบอสนะอืม นะครับก็ใส่เป็นพลังโจมตีหมดเลยออฟลองถ้ามีก็เน้นโจมตีนะครับแล้วก็แหวนเนี่ยผมใส่เป็นในเรื่องของเลือดไหลนะเพราะว่าตัวมันติดเลือดไหลเนาะ ก็จะบิวไว้ประมาณนี้นะครับส่วนทีมที่ใช้นะครับผมนี่เลยสิบห้าครับบอกเลยว่าฟาร์มชิวๆตอนนี้ผมทำพารานอสทำอุ้ยหลายตัวทุกคนมีทั้งพารานอสมีทั้งตัวที่เป็นธาตุมืดอะเยอะเลยนะ ก็เลยต้องมาหาหินไปอัพศักยภาพนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถที่จะเอานะครับวันนี้น้องเป็นพระเอกเนาะให้น้องไปยืนหลังแล้วกันนะสลับที่กันอ่ะประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นเนาะไปเจียวก็เป็นตัวที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับไปเจียวผมก็ใส่เป็นตีบอสเหมือนกันนะครับพลังโจมตีหมดเลยแล้วก็เสื้อสวยมาก นะครับ อ่ะอันนี้แหวนนะใส่เป็นเลือดไหลได้นะทุกคนนะแล้วก็ผีดำครับใครมีผีดำดีมากผีดำเนี่ยนะครับเป็น skill บนเนี่ยจะเป็นระเบิดนะครับเลือดระเบิดก็คือติดพิษแล้วมันจะระเบิดเนาะ skill ล่างเป็นเลือดไหลครับผมก็เป็นกายภาพหมดเลยนะครับนี่ ตีตามกายภาพหมดเลยนะแล้วก็ใส่แหวนเลือดไหลครับผม ส่วนตัวเนี้ยเอามา buff โจมตีด้วยเนาะจะได้ตีแรงขึ้นนะครับยิ่งเรา buff นะสามตัวนี้ก็ยิ่งตีแรงขึ้นแล้วก็รีโอครับผมเป็นเลือดไหลเหมือนกันนะครับรีโอใส่บล็อกเนาะ ส่วนลีน่าครับใส่เป็นเซต เอช พี ทั่วไปเลยนะครับเป็น เอช พี เอาไว้ heal สัตว์เลี้ยงเป็นวินดี้นะครับเพิ่มตีบอส เอ่อ skill ที่ใช้นะครับ skill ที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้หนึ่ง สองเอาไว้ล้างนะ skill บนล้างได้นะครับเพราะว่าเราตีก่อแตกเราล้างแล้วก็ skill สาม นะครับสามแล้วก็อันนี้สามารถสี่แล้วก็ระเบิดห้าก็ได้นะครับไปเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู ถ้าถามว่าพี่ถ้าผมไม่มีพีด้ามไหวไหมไหวครับใส่ตัวเลือดไหลตัวไหนก็ได้นะใส่เป็นเลก็ได้นะครับหาง่ายหรือจะใส่เป็นเฟย่ามาก็ได้ครับผมนะ ได้หมดเลยนะครับอ่าอันนี้เรา buff ไปแล้วถูกไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดในส่วนของเกาะแตกนะครับอันนี้จะเป็นการแจกเลือดไหลแล้วก็เกาะแตกด้วยนะสำหรับไปเจียวนะ ไปเจียวเป็นคนเดียวที่ได้ใจนะอืมเพราะว่าเป็นคนใดที่ได้เจียวนั่นเองไม่ใช่นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดู skill ล่างครับผมนะ อันนี้อาจจะมีไม่ติดด้วยนะอาจจะแม่นน้อยนะครับอืม แล้วก็เดี๋ยวบนล่างไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยืนหลังเป็นไงบ้างทุกคนปักปักปักครับโอ้โหควงสว่านไปนะครับโอ้โหเลือด เรียกว่านะครับติดสถานะเลือดไหลไปแล้วนะนี่แล้วก็ตีเข้าไปนะ พี่ดำเราก็ไหวอยู่นะฮะ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ทุกคน นี่ครับ ลีน่าตีธรรมดาฮิวอ่ะแล้วก็พีดำนะจุดนะฮะจุดด้วย skill บนครับผม คือถ้าไม่มีพีดัมยังไงก็จบนะเพราะว่า ตัวของนะครับจูลงเนี่ยค่อนข้างแรงมากนะครับอันนี้ก็จบละนะเออไม่ถึงนาทีนะครับเป็นไงบ้างแจ๋วไหมทุกคน <laughs> นะครับหลักๆเนี่ยตัวมืดใช้ค่อนข้างเยอะนะครับลิปโป้เนี่ยตอนนี้ก็เป็นที่พูดคุยกันว่าลิปโป้เนี่ยจะเป็นสมดุลนะครับหรือจะเป็นโจมตีนะครับ ผมขอให้รอบนี้นะครับ ลิปโป้เปลี่ยนไปขอให้ไม่เหมือนเดิมขอให้ลิปโป้เป็นธาตุดิน <laughs> ทำไมล่ะเหรอตอนนี้ผมนะฮะ เอ่อเอาแหวนนะครับผมไม่มีแหวนที่ฟาร์มแล้ว drop ได้เลยนะที่เป็นแหวนหกดาวห้าดาวนะครับ ผมก็เลยสี่ดาวไปรวมห้าดาวไปรวมไปรวมมารวมเป็นหกดาวนะครับมันได้แหวนใต้เกิดไง เป็นก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่าลิโป้เนี่ยเป็น สาย ธาตุดินเนาะนะครับ เราจะสามารถเอามาเล่นกับทีมถึกได้เออแต่จริงๆมันก็น่าจะเป็นพวกกายภาพแหละถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากภาคหนึ่งนะครับ หรือว่าอ้างอิงจากนะครับ Seven Knights Idle เนาะ ก็น่าจะเป็นสายโจมตีไม่ก็สายธาตุมืด เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวคิดว่ายังไงก็ ซี หก แน่นอนนะลิโป้นะ มันเป็นตัวที่เราผมชอบนะครับ ผมชอบลิโป้เกือบทุกเกมเลยนะ เป็นเกมแนวคล้ายๆกัน ก็เติมครั้งแรกนะครับ ประมาณ สามสิบห้า บาท ตอนนั้นก็ผมก็เอาลิโป้มา แล้วก็เล่นจนตัน แล้วก็ซื้อ skin หุ่นยนต์ให้นะ ก็เรียกว่าหมดไปเยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะรอบนี้ติดไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆนะสำหรับในส่วนของเลือดไหลนะครับ ก็ อาจจะช้ากว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ล้างฮะนี่ แล้วก็ตีอีกได้เลยครับ ประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่ต้องฮิวสู้ก็ได้ครับ นี่ เพราะว่าล้างมันก็ฮิวให้อยู่แล้วไง <laughs> บางคนบอกพี่ลีน่าจำเป็นไหม ก็มันได้ในส่วนของเรื่องลดเกราะกับ buff นะฮะ buff ให้เนาะ โอ้โห เราหน้าจูลงปิดวะทุกคน เอาจูลงปิดดีกว่า จูลงปิดดีกว่า จูลง จูลง จูลงได้ตีไหม จูลง skill บนดีกว่า ควงหน่อย ควงหน่อย ไม่ทันได้ตีฮะ เนี่ย มันทำให้ฟาร์มไวเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม